โอเค อี พี แรกผ่านไปไม่น่าเชื่อว่านะครับ ไม่มีใครดูเลย โอเค
วันนี้เราจะเล่นเกมอะไรฮะ
วัน
เอ่อวันนี้ก็เป็นเกมที่เกมหากิน
เกมหากิน
<laughs> เอาเกมกังฟูแล้วกัน
ทีนี้ทีนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเนาะคนแพ้เนี่ยแต่งหน้าไปเซเว่นนะซึ่งใครที่ยังไม่ได้ติดตามดูนะครับก็ย้อนกลับไปดูนะครับ
ครับ
อี พี ที่หนึ่งว่าใครเป็นคนที่แพ้นะครับ
ที่แล้วละ
ผมคิดว่าครั้งนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปนี่ผมเสนอนี่ผมเสนอเลยนะ
ครับ
อ่า
วิดพื้น วิดพื้นครับ
วิดพื้น
ห้าสิบครั้งต่อเนื่องไม่มีหยุด
เล่นไปไหม
พี่กำหนดไม่คิดเผื่อตัวเองเลย
ครับ
พี่อูทำไหวเหรอ
อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าแพ้เนาะก็วิดวิดไปคืออาจจะพักจะหยุด
อ่า ก็พักได้อะไรได้
แต่ว่าจะลุกขึ้นเนี่ยไม่ได้ก็ต้องอยู่ท่านั้นนะครับ
ไม่ได้ ต้องอยู่ท่านั้นเลยครับ
เฮ้ยช่วงนี้
ขึ้นสุดลงให้สุด
โอเค
โอเคเนาะอ่ะงั้นตามนี้ อ่ะทีนี้
ส่วนขึ้นสุดลงสุดไหมเดี๋ยวไปดูอีกที
ผมนึกภาพออกเลยนะฮะว่าถึงครั้งประมาณที่สามสิบนะฮะ มันจะมาแต่หัว
มันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค และเกมวันนี้จะเล่นเกมอะไรฮะเกมวันนี้จะเล่นเกมอะไรครับ
อ่ะเราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับเป็นเกมทายตัวเลข
อ่าตัวตัวเลขทายชื่อว่าทายตัวเลขเลยใช่ไหม
กติกาไม่มีอะไรซับซ้อนนะเหมือนเราซื้อหวยนะซึ่งตัวเลขเนี่ยนะครับเราก็จะกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับโอเค
เราจะแข่งแบบนี้ครับเราจะแข่งแบบนี้นะครับโดยที่จะแข่งกันเป็นเป็นคู่นะครับเป็นคู่อย่างรอบที่หนึ่งเนี่ยสมมุติว่าผมเขียนตัวเลขไว้คู่หนึ่งนะครับตัวเลขหนึ่งนะครับสองคนนี้ต้องผัดกัน
ทายให้ถูก
ทายให้ถูกนะครับสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาใครแพ้นะครับก็ได้ศูนย์คะแนนส่วนใครชนะก็ได้หนึ่งคะแนน
คือกติกาคือทายไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนทายถูก
ครับ
ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับเพียงแต่ว่าตอนที่ทายไปแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ถูกเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของตัวเลขนะฮะต้องบอกว่ามันมากไปหรือน้อยไป
ครับ เออ
อ่า
อ่านะครับไม่งั้นโหทายกันบานเลยเก้าสิบเก้าตัว
ทายกัน
วันนี้ก็ไม่ต้องจบกันนะฮะก็คืออ่าสมมติว่าหกสิบสมมติผมทายหกสิบนะ
ใช่
ครับ
ครับ
เจ้าของตัวเลขเป็นเป็นพี่ออฟนะพี่ออฟบอกว่าหกสิบมากไป
ครับ เออ
แสดงว่าตั้งแต่หกสิบขึ้นไปถึงเก้าสิบเก้าเนี่ย
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้ว
มันจะได้บีบเลขให้แคบลงมานิดนึง
อ่าก็จะเหลือสิบถึงห้าสิบเก้า
ใช่
แล้วก็ทายต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนถูก
อ่
อ่าใช่ใช่
อ่าโอเค
า
อ่า
ไหมครับ
ถ้างั้นลุยกันเลยดีกว่า
ลุยกันเลยอ่ะรอบ
ไม่
ใครก็ได้
แรกใครอยากทายก่อนอยากเป็นเจ้าของตัวเลขก่อน
ครับ
ให้ผมแล้วกัน
โอเค
อ่า
เอามั่นใจเหรอ
นะครับ
มั่นใจมั่นใจ
เอ้ย
Round one.
พี่ออฟก็จะยืนตรงนี้
ครับ
นะเพื่อเป็นคนที่
เขียน
เขียนนะครับเพราะเป็นเจ้าของตัวเลข
แล้วก็ อ่าฮะ
พี่กับผม
ครับ
ทายก่อน ตัวเลขสองหลักก็คือสิบถึงเก้าสิบเก้าใครคะแนนน้อยสุดก็โดนทำโทษถูกไหมครับ
ครับ ครับครับ
โอเคพี่กับผมใครจะเริ่มก่อน
พี่ภูก็ได้
ผมนะฮะเอาละครับ
โอเค
ต้องระแวง
เลขแรกที่ผมจะทายหน้าตาพี่ออฟแล้ว
ครับ
ห้าสิบครับห้าสิบครับ
เนี่ย นี่คือการเล่นจากต้นตำรับนะครับจากคนที่ใช้หากินอยู่นะทายตัดครึ่ง
ห้าสิบ ครับมากไปครับ
ประหยัดเวลา
ห้าสิบมากไปห้าสิบ
เพราะเพราะเลขต่อไปก็คือจะ
โอเค นี่คือห้าสิบ
หนึ่งเอ้ยสิบเอ็ด
ถึง
สิบสิบสิบถึงสี่สิบเก้า
สิบถึงสี่สิบเก้า
งั้นเดี๋ยวผมเพื่อให้มันง่ายขึ้นอีกให้อ่ายี่สิบห้า
อ่าน้อยไปครับ
น้อยไป
เออ
เอาทายเลยดีกว่าคือเลขมันน้อย
เออเออ
อย่าเสียเวลา
ครับโทษนะครับ
เออมีความเป็นไปได้
ทายอายุพี่ออฟเลยครับ
มีความเป็นเอ้ย
ครับ
สี่สิบแปดครับ
ขออนุญาตถีบนะ
สี่สิบแปดเป็นไงฮะ
มากไปครับ
มากไปครับ
ผมพี่ภูมาไทยอายุเลยใช่ไหม
ครับ
ผมว่า
เอาเอาแล้วแต่เลย คุณจะเหยียบย่ำตำบอลอะไรผมเชิญเลยฮะ
สามสิบ สามสิบสี่ มากกว่าหรือน้อย
เดี๋ยวดิ นั่นแหละรู้แล้วคำตอบก่อนสิ
เดี๋ยวมันเป็นลิขสิทธิ์เขาหรือเปล่าคนละเกมหรือเปล่า
อ่าโอเคงั้นสองนิ้ว
เออ โอเค
น้อยไปครับ
น้อยไปมันต้องอยู่เลขสี่นี่แหละวะเดี๋ยวนะ
สิบสี่สิบสี่
ผมว่าอยู่ในสามนี่แหละ
ทายครับ
ครับ
ขอเลขสวยๆแล้วกัน
เออเออ
ครับ
สี่สิบสี่
เออ
สี่สิบสี่นะครับ มั่นใจไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะฮะมันปิดปากกา
โอ้นี่สังเกตอากับกิริยาได้เลยนะ
มันปิดปากกาแล้วครับพี่วีครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปื้อนไง
อ๋อโอเคโอเค
เออ
สี่สิบสี่นะครับเอาถูกอ่ะ
ไป
ฮะ ถูกแล้วครับ
ถูกต้องครับ
เอาละโว้ยเอาละโว้ย ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมบอกเลยครับครั้งนี้นี่คนที่ถูกทำโทษที่มีวี่แววว่าจะไม่ใช่ผมนะฮะเพราะเรานำไปแล้วหนึ่งคะแนนนะครับก็
โอ้ยกดดันนะเนี่ย
ขอบคุณทุกคนใบเฉลยมาครับใบเฉลยครับคิดเลยนะครับว่ามันจะตรงเป๊ะขนาด
โอเคไปใช่
เออ
นี้
เออเป็น
ดูนะครับ
ปกติเออ
ไม่อ่ะ
ปกติซื้อหวยไม่ค่อยถูก
ใครทายถูก
รอบนี้นะครับ คนที่ชนะได้แก่โค้ชกังฟ
เยู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูตัวเลขตัวเองก่อน
อ่ะ มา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 เอ๊ะมีความสุข
โอเค
จะ
จังเว้ย
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
นี่ผมพูดตรงๆนะฮะถ้าผมชนะนี่ผมลอยตัวเลยนะผมลอยตัวเลยนะโอ
ครับ ครับ
โอเค
เค
อ่ะเอาช่องอ่ะสุดท้ายมาเลยครับทายมาเลยช่องนี้เลยกัน
มา พี่อ๊อฟ
ให้ผมก่อนนะ
อาเชิญครับ
ครับ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเป็นตัวเลขที่ มากไปครับ
มาก
แฟร์เลยดีกว่าผมเป็นชอบพวกตัดครึ่งตัดครึ่ง
ครับ ครับ
เจ็ดสิบก็ต้องสามห้าครับ ขึ้นดีถ้าถูกเลยนี่กู
โอ้
กูมีความสุขมากวันนี้สามห้าครับ
โอ้ ครับ รีบมาก เป็นตัวเลขที่น้อยไปครับ
ไอ้ยา
งั้นเอาเลขนี้ไปครับเลขสามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าน้อยไปครับ
ไอ้ยา
อ่า
พี่วีนี่นะ
อ่า
ครับ
ชอบเอาเลขที่แบบว่าคนไม่ค่อยคิดกันกัน
ผมลืมไปว่า
แล้วไม่สำคัญขนาดนั้นมันชอบคิดกลับไปอีกเบิ้ลต่อห้าห้า
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเขียนมาก่อนข้อนี้จะเฉลยไหม
ห้าห้าห้า ห้าห้า
ห้าห้า ห้าห้า ห้าห้า ห้าห้า
จบแล้ว
ห้าห้าขอกลับมาดูโพยหน่อยนะฮะโอเค
คนเลยจำตัวเลขตัวเองไม่ได้
ห้าห้าเป็นตัวเลขที่
ปาม
ที่ ที่
พาม
เอ่อที่น้อยไปครับ
พาม โอ้ห้าห้าน้อยไป โอ้เหลืออีกแค่สิบสี่ตัวครับ
โอ้ดีครับจะได้จบไว
เหลือสิบสามตัวฮะห้าสิบหกถึงหกสิบเก้าครับ
อ่า ออฟจริงๆรอบนี้ออฟทายถูกก็ดีนะเพราะผมที่ไม่อยากให้บางคนมันเลยลอยตัว
หกแปด
หกแปดครับเฮ้ยมึงคิดเยอะอย่างนี้กูว่าใช่ป่ะ
เป็นตัวเลขที่ มากไปครับ
มากโอ้ย ครับเพราะฉะนั้นผมขอฟันธงตัวเลขนี้เลยครับ
ครับ
ห้าเจ็ดครับ
โอ้โห ห้าเจ็ดเป็นตัวเลขที่ น้อยไปครับ
ไอ้ยา
ขอหนึ่งนาที
สงสัยว่ารอบนี้ผมว่าเกมนี้พี่ฟูน่าจะชนะว่ะดูแล้วมีประสบการณ์การเล่นเกมนี้เยอะกว่า
นี่เดี๋ยวผมเฉลยนะผมจะบอกเทคนิคการเล่นเกมนี้ให้ชนะโอ้โหแม่งชนะแล้วพูดอะไรกันเลย
ใช่ใช่จะได้จบไปเนาะ
โอเค
เออเรามาวัดกันอีกรอบหนึ่งก็ได้
หกสิบสองครับ
โอ้โห มากไปครับ
ไอ้ยา ผมถ่ายเลยครับ
ครับ จริงเหรอ
ยัง
อ๋อเหรอ มั่นใจนะมั่นใจนะ
หกสิบหนึ่งครับ
ทายแบบ
ผมผมผมจะบอกอย่างนี้นะว่า คนละตัวกับที่ผมคิดไว้
อ๋อ
เออเพราะถ้าไม่ใช่ปุ๊บพี่โดนแน่
เดี๋ยวนะหกสิบหนึ่งหกสิบสมมุติว่าถ้าทายถูกก็ถูก
ไม่รู้ อ่า หกสิบหนึ่งครับ
เออเออ
สมมุติว่าถ้าทายไม่ถูกก็จะเหลือ
เหลือสามตัว
เหลืออะไรห้าแปดห้าเก้าหกสิบอ๋อก็ยังโอเค
ห้าแปดห้าเก้าหกสิบ อ่า เอาสิเอาสิ
โอเค นี่นี่ยิ่งเลขยิ่งเลขน้อยๆนี่ยิ่งต้องมีทริคนะเออนะครับ
เอาสิ อ่า หกสิบหนึ่งครับ
หกสิบหนึ่งเป็นตัวเลขที่ที่มากไปครับ
ไอ้ยา
ก็พี่ถ้าพี่ไม่ถูกก็ผมชนะ
จะจะตัดครึ่งจะตัดกลางเหรออ่าอ่ามันแล้วแต่นะแล้วแต่นะ
เออเออถ้าวัดดวงก็ตัดกลาง
เออวัดดวงก็ตัดกลางเออ
เออถ้าเกิดว่า safe safe หน่อยก็เลือกเรียบบนเรียบล่างยังพอมีโอกาสลุ้น
เออ แล้วแต่นะแล้วแต่พี่
เออ
ผมพูดตรงแล้วว่าห้าสิบครั้งสำหรับผมเนี่ยเรื่องเล็กมาก
กูแพ้มารอบนึง คือคราวที่แล้วโดนทำโทษมาแล้ว
อ่ะ
เออ
เออมันคือถ้าพี่ถ้าพี่ออฟแพ้ไปเนี่ยผมลอยตัวเลยแล้วที่
พี่ก็จะชนะรอบหนึ่ง
อ่ะ
ผมผมผมจะถือว่า โลกนี้ยุติธรรมอย่างนี้